ร้านอาหารบาร์แจ๊สเปิดใหม่พัทยา
Taste
ดีมากเวอร์ชิลฟังเพลงแจ๊สเพราะๆพร้อมเครื่องดื่มดีๆ
นั่ง
และก็เมนูอาหารอร่อยๆสำคัญ
ที่
drink เสร็จไม่ต้องขับรถไปไกลที่นี่เขายังเป็นโรงแรมอีกด้วย
พอ
ทั้งหมดที่พูดมาที่นี่เลยจ้า Birdland Mood View แล้วร้านเขาว่าสวยมากตกแต่งสไตล์แจ๊สวินเทจจะบอกว่าที่เนี่ย mood ดีทั้งกลางวันและกลางคืนเลย และเครื่องเสียงลำโพงเขาจัดเต็มมาก เสียงคือเพราะสุดอะไม่เชื่อฟัง ใครที่กำลังมองหาที่ดินเนอร์หรือ chill out ที่นี่ก็เหมาะมากๆ อาหารแต่ละเมนูก็คือน่า eat สุดๆ และ portion ใหญ่มาก มื้อนี้ก็คือจัดเมนูแนะนำของทางร้านมาเลยจะเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ไม่ว่า
หรือจะเป็น smoked salmon pizza รสชาติอร่อยไม่ผิดหวัง และอีกหนึ่งเมนูที่มินชอบมากๆนะคะ toast แซลมอนสลัดขนมปังนุ่มๆ กับแซลมอนดิบคลุกเคล้าน้ำสลัด เป็นอะไรที่ลงตัวเลย ใครที่ชอบกินผัดไทยนะคะ มีแนะนำให้ลองผัดไทยร้านนี้ จะเป็นผัดไทยแบบโบราณ ทางร้านเคี่ยวน้ำมะขามเองเลย เป็นเส้นเล็กที่เหนียวนุ่ม เป็นรสชาติที่อร่อยถูกใจมินมาก ต่อมานะคะปลากระพงซอสเนยเลมอน ด้านนอกหนังกรอบข้างในเนื้อนุ่มทานคู่กับมะม่วง และน้ำซอสอร่อยจนหมดเกลี้ยงจานเลย ส่วนใครที่อิ่มมาแล้วนะคะ แนะนำมุมนี้เลยค่ะ เป็นมุมบาร์ที่ feel ดีมาก มานั่งสั่งเครื่องดื่มเย็นๆ แต่ละเมนูคือ present เก๋เวอร์ ถ้าเลือกเครื่องดื่มเมนูไม่ถูกเนี่ย ให้ทางร้านช่วยแนะนำได้เลย ร้านจะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่9โมงเช้าถึง5ทุ่มครึ่งย้ำชื่อร้านกันอีกทีนะ ชื่อร้าน Birdland Woods View อยู่ที่พัทยาพระตำหนักซอย7เป็นอีกหนึ่งร้านที่บรรยากาศดีและก็อาหารอร่อย รีบตามกันมานะทุกคน